ไม่ยังอีกโอ้ย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพครับมื้อนี้นะครับสิมาถ่ายทอดวิทยายุทธเกี่ยวกับการขยายแบคทีเรียสังเคราะห์แสงให้บ่าวแทนลูกชายผู้ใหญ่เนาะนะครับเฮ็ดผู้เป็นจ้าเสืออยู่กับแบคทีเรียสังเคราะห์แสงมาหลายเดือนแล้วบ่เปลี่ยนว่าซั่นว่าเอามื้อนี้สิมาถ่ายทอดให้เดี๋ยวจะบ่ได้เสียชื่อเสียงพี่น้องเอาขั้นแรกนี่เตรียมน้ำไว้จักลิตรนี่
สวัสดีครับ 6 ลิตรบ่ครับเนี่ย
น้ำ6 ลิตรนะครับถังหนึงมี6 ลิตรเนาะนะครับ
6 ลิตรนะครับถังประมาณนี้
ถังประมาณ6 ลิตร
ใหญ่กว่านะ
ใส่ประมาณซ้ำนี้เนาะเพื่อหัวเสือน้ำ นะครับเอาจำไว้เด้อเพื่อหัวเสือ
ครับผมเพื่อหัวเสือน้ำ
ย่ามพอออกไปท่องยุทธภพอยู่บ้านผู้เดียวก็ได้เฮ็ด เอามาได้ไปเอาหัวเสือทุกคนไปเลือกดูหัวเสือตัวใดที่เหมาะที่จะมาขยาย กับอาหารของเขาเอาไปเบิ่งเลือกเป็นบ่พี่น้องบอกมาแล้ว ก็ยังว่าเป็นอยู่เลยโดน เนี่ย
นี่ครับได้มาแล้วพี่น้อง
ได้หัวเสือมาแล้วพี่น้อง
หัวเสือ
มาบัดนี้เตรียมขยายแล้วพี่น้องเนาะ <coughs> เอา นอกจากขยายเป็นต้องหูนั่นเลยครับว่าเฮ็ดจังไดอันใดเป็นอันใด อาสาระอาหาร
นี่ อันนี้อาหารมันครับนี่
สอนไปแล้วมีหยังนี่
มีไข่ครับผม
ไข่จักฟองอยู่ในนี่
ไข่ฟองหนึ่ง
ชูรส
ชูรสน้ำปลา
เท่าไหร่
ชูรสซ้อนหนึ่งครับ
ชูรส1 ช้อนน้ำปลา1 ช้อนไข่1 ฟอง
ครับผมยางละหนึ่งซ้อน
ตีให้เข้ากันดีๆนะครับน้ำนี่เตรียมไว้ถังละ6 ลิตรนี่คันอันนี้6 ลิตรได้นี่
ครับ6 ลิตร
เตรียมไว้นะครับ
6 ลิตรจะใส่เต็ม
6 ลิตรใส่หัวเสื้อขวดละ ขวดหนึ่งต่อหัวเสื้อ1 ขวด หัวเสื้อนี่มีจักซีซีนี่
อันนี้600ครับผม
600 ซีซีต่อน้ำ6 ลิตรเนาะเอาให้คิดไว้เลยว่า1
600 ซีซี
ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1 6 ต่อ 6 6 ลิตร600 ซีซีนะครับคิดง่ายๆ นะครับเอาขั้นแรกเอาอาหารลงใส่ กลวย
ไหวครับวิธีเฮ็ดนะครับเป็น
มันเป็นบ่ก่อนสอนมาแล้วต้องให้เป็นได้บ่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นแล้วเดี๋ยว
ครับผม
ใส่อาหารลงไปแบ่งให้เท่าๆกันได้อาหารเด้อ แบ่งให้เท่าๆกัน
ครับผม
ใส่อาหารลงไปก่อน
กะเอาเนาะครับผมเนี่ยครับใส่ประมาณเครื่องนึงเนาะ
นั่นแหละอาหารเครื่องนึง นะครับแดงบ่แดงรู้กันงานนี้พี่น้อง เบิ่งให้เครื่องบ่เครื่องโป่งเนี่ย
โอเคครับ
โอเคใส่อาหารเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปนะครับบัดนี้
ขวด เติมหัวเสือลงไป
หัวเสื้อครับ
เขย่าซะก่อน
เขย่าแล้วครับ
ครับวิธีขยายแบคทีเรียสังเคราะห์แสง ต้องถืออุปกรณ์กำกับนะบ่ทำบ่เป็น
โอ้
โอ้ ตกใจเพราะว่ามันดังอีหลีก็คือหาก็เอาเขามาว่าหั่น ใส่ลงไปสังเกตการเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องนะครับนี่หัวเสือเขาจะเป็นสีแดงๆบ้างสินะครับแต่จะเป็นแดงอ่อนๆเนาะนะครับ
โมเมนต์นะครับ โอ้ติ่มแล้ว
โอ้เอาบ่เป็นหยัง โอ้เตรียมสิบ่ล้นบ่
หล่นบ่ครับพี่น้อง
ถือว่าจะล้นนะ
หล่นก็จะเอาผ้าครับเอาผ้า เอาขวดต่อไปขวดต่อไป
ขวดต่อไปขวดต่อไปก็ต้องสิได้ใส่กล้วยก็ต้องยกขึ้นรถเดี๋ยวล้นเอาเสร็จเอา
ครับครับ แล้วก็ยกจึ๊บมาทางผิดเลยนะครับ โอ้มือใหม่ครับมือใหม่
ลองเบิ่งมือใหม่
มือใหม่มือใหม่
กาบ่ถือ
นี่
โอ้สลัดไปหมด เห็นไหม อาหาร
เขย่าตามเคยครับอาหาร กันเศษตกตะกอนนะครับพี่น้อง
แต่ก่อนบ่แต่ก่อนใส่เบิดนะครับ มันก็ส่งหลายก็ขวดนี่มันแบ่งเครื่องมาเนาะบาดนี้เนาะ
เครื่องครับเครื่อง
มันบ่แดงกันแสดงว่าแบ่งบ่ต้องถึงขนาดนั้นบ่ต้องถึงขนาดนั้น
เอาบ่ครับ
ไม่ได้ทิมแล้วตัวน่ะ
เอาบ่
โอ้
โอ้
ลื่นคู่แล้วคนนี้ลื่นคู่แล้วเดี๋ยว
ติดล่าง
หัวเสือลงไป
หัวเสือเขย่ากันครับ
กาว่าจะให้มันหล่นนะ
ใส่พอดีด้วยพี่น้อง
เหลือเจ้าใครก็เอาเพราะว่าใส่น้ำมาหลายคน นะครับใส่หัวเสือลงไปพี่น้อง นะครับสังเกตมันจะเป็นสีอย่างสีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไป ตัวนี้คิดว่าน่าจะพอดี
พอเนาะ
บ่ไปยังไม่จะฟอกอากาศมันขึ้นซื้อ
พอครับพี่น้อง เดี๋ยวกับบ่เป็นหยังแล้วพี่น้อง เก็บไว้
ใส่น้ำมาหลายคนพี่น้อง ปิดฝาจับขวดเขย่าบัดนี้ แน่นๆ เขย่าบัดนี้
ที่เขย่าไปอยู่มันก็ติ่มแล้ว
ได้ ให้มันเข้าไปได้มันยังขาวอากลากอยู่ เมื่อผสมหัวเสื้อผสมอาหารกับน้ำใส่น้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะครับน้ำเปิดเอาอยู่ก๊อกเลยเป็นประปาบาดาลนะครับ นะครับสังเกตว่าแรกๆมันจะเป็นสีซ้ำนี่นะพี่น้องเด้อบางแฟนคลับบางท่านท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าโอ้ยมันแดงหัวเสื้อแต่เก่าอยู่ดอกบ่แม่นมันแดงเพิ่มมาท่าน สังเกตซ้อกันพี่น้องแรกๆมันจะเป็นสีซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะครับสีชมพูอ่อนๆใช่เหรอนี่นะครับเอาขวดต่อไปป่ะนี่ รู้สึกว่ามันน้ำอย่างไรเนาะเอามาห้องออกเจ้าหน่อยเดี๋ยวพี่น้องไปเอาขวดอันโคกมาขวดนึง เพื่อมาทายน้ำออกแล้วเขาจะได้เติมหัวเสือให้เบิด นี่ ตัวนี้ เทตัดขวดเทลงไป
สต็อปก่อน
บสตอปละใส่เลยสต็อปสเต็ปอย่างใส่ลงไป ยกเลย พอ
คนนี้ก่อน
ตัวนี้ ผมคิดว่าใส่น้ำมาหลายคนพี่น้อง อีกหน่อย พอ หัวเสื้อที่เหลือต้องใส่ในให้เบิด ตัวนี้ก็ไปนี่ละ มันเกินมากเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หัวเสื้อเบิดเลย โอเค ปิดฝาเขย่าครับเขียนวันที่ไปพร้อมว่าขยายมือใด มันจะได้หูมันจะจับมือมันสีแดงบ่แดง ได้รุ่นกันได้พี่น้องมือใหม่พี่น้องมือใหม่นะครับ
มือใหม่ครับมือใหม่ผู้ใดบ่ท่านบ่ท่านได้เป็นก็มาเฮ็ดพร้อมกันนะครับ เฮ็ดพร้อมกันมาถ่ารุ่นพร้อมกันครับ
สี ปากกาเขียน
เขย่าครับบัดนี้
เขย่าให้เขากันเนาะนำไปตากแดดนะครับมือแรกก็ไปเขย่าอีกเทื่อนึง ตื่นเช้ามากครับไปเขย่าอีกเทื่อนึงนะครับเขย่ามือละเทื่อสองเทื่อนะพี่น้องเนาะ เขียนวันที่ไปเลยนะครับ
นี่วันที่21นะครับ
สถานเริ่มขยายเสื้อเมื่อวันที่21 กุมภาพันธ์ 21 กพ 62นะครับเมื่อใส่เสื้อไปแล้วมันจะเป็นสีนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามันเป็นนะครับมันจะเริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นนะครับ ถ้ามันบ่เป็นมันก็จะซ้ำนี่แหละต่อไปมันก็จะจืดลงจืดลงแล้วก็เป็นสีขาว นะครับ มาลุ้นเบิ่งพี่น้องนะครับแต่ว่าหัวเสื้อที่เอามาขยายเมื่อนี้ค่อนข้างจะ เป็นหัวเสื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะอายุเพิ่งจะได้ บ่ทันถึง3 สัปดาห์ครับนะครับแต่ก็ลองมาขยายเบิ่ง หัดให้เพิ่นนี่ลองเฮ็ดเบิ่งบัดนะครับ มันจะได้ขยายได้เฮ็ดให้เฮ็ดเป็น นะครับนี่ก็ง่ายๆพี่น้องเทคนิคการขยายนะครับ น้ำ6 ลิตร ไข่ไก่ครึ่งฟอง นะครับน้ำ6 ลิตรไข่ไก่ครึ่งฟองนะครับไข่ไก่ฟองนึงแหละแต่ว่ามาแบ่งเป็น2ส่วน
ใส่สองส่วนนะ
นะครับแล้วก็หัวเสื้อ600 ซีซีคือขวดน้อยที่ขวัญใจชาวทุ่งได้เอาให้เบิ่งนะครับที่ได้ขยายให้เบิ่ง
ลิตรหนึง
นะครับสำหรับไข่ไก่นี่เขาจะใส่ไข่ไก่ใหม่ไข่ไก่เก่าก็ได้ หรือตีใส่ไข่ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาเราไปตากแดดไว้อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็ได้แล้วพี่น้อง นะครับแล้วก็เขาจะ
เป็นอาหารมันนั่นบ่
เป็นอาหาร บางทีมีคนถามว่าใส่เฮ็ดหยังไข่เนี่ยให้เป็นอาหารของตัวนี้นะครับเพราะว่าในไข่มีโปรตีนแร่ธาตุวิตามินต่างๆแล้วก็ในไข่นี่เมื่อย่อยสลายไปนี่เน่าขึ้นนี้จะมีก๊าซไข่เน่าเขาเอิ้นเนาะ
ครับผม
ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ
ไฮโดรเจนซัลไฟด์
ก๊าซเหม็นที่มีองค์ประกอบเป็นกำมะถันเนาะมันเหม็นนี่ นะครับเป็นอาหารของแบคทีเรียสังเคราะห์แสงแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเขามักนะครับ ต่อไปเขาก็จะเริ่มกินไข่เนี่ยภายใน1 สัปดาห์แรกนี้ จะเกิดกลิ่นเหม็นอย่างไร้กาจพี่น้องนะครับจะเกิดกลิ่นเหม็นรุนแรงแล้วก็พร้อมกับแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยก็จะได้ขยายค่อยๆแบ่งเซลล์ขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มแดงขึ้นแดงขึ้นจนกระทั่ง3 สัปดาห์ขึ้นไป ก็แดง พร้อมที่จะเอามาใส่งานแดงซ้ำได้ไหมพี่น้องเอาเบิ่งดูจักขวด เบิ่งตัวอย่างอันที่มันแดงงามๆเนาะพี่น้องเนาะเอามาจากขวด2 ขวดก็ได้มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง สีได้ก็ได้มาเลย มันแดงนั่นละ
ครับ
นี่นะครับมันจะแดงขึ้นจังซี่เนาะนี่สังเกตนี่ นะครับแรกๆมันจะเป็นสีนี่ต่อไปเมื่อมันเป็นแล้วมันก็จะแดงขึ้นแดงขึ้นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับอันนี้ยังบ่ได้เป็นเนาะเพิ่งเฮ็ดพี่น้อง
นะครับ มันจะเป็นนะพี่น้อง
สีแตกต่าง
มันเป็นมันจะขึ้นเป็นสีนี้เนาะนี่นะครับ แสดงว่ามันเป็นถ้ามันบ่เป็นมันก็สิจืดลงจืดลงเหลืองเขาเหลืองเขาสุดท้ายก็ ตายไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสาเหตุที่มันบ่แดงนั่นก็เนื่องมาจาก หัวเสื้อก็ใส่ไข่ก็ใส่น้ำใส่ก็ยังบ่แดงอยู่แสดงว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของสารพิษที่อยู่ในนี้เนาะ
ขวด
แล้วก็ขาเสื้อนี่ขวดอาจจะบ่สะอาดขวดอาจจะไปใส่อื่นมา ใส่น้ำมันรถมาน้ำมันมอไซค์เบิดเอาไปใส่น้ำมันเบิดลืมเบิ่งสินะครับเอาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดบ่จะใส่เนาะท่านใดบ่มีก็มีหัวเสื้อ ไปบริการพี่บริการน้องขวดซะนี่ขวดละ25 บาทพี่น้องเอาง่ายๆเนาะ ครับคู่นี้50 บาทนะครับได้ลิตร ได้ 1,200 ซีซีลิตรหนึ่งกับ200 ซีซีเนาะพี่น้องเนาะ ได้2อันนี้กับพี่น้องไปขยายได้เป็น10 ลิตรครับ2ขวดนี่นะครับ หรืออาจจะขยายได้ถึงเกือบ20 ลิตรก็ได้2ขวดนี่เนาะพี่น้องเนาะในกรณีเฮ็ดใส่ถังเดียวไข่ไก่ฟองหนึ่งนะครับชูรสน้ำปลา อย่างละหนึ่งนะครับนี่คือวิธีขยายแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเมื่อนี้ได้มาสอนให้ บ่าวแท่นลูกชายใหญ่ลองขยายเบิ่ง
เอาคนเดี๋ยวได้ถามนะครับคันคนบ่เป็นนี่เขาสิ เริ่มแรกเขาผสมอาหารนี่ใส่ประมาณไหนมีแต่ไข่กับน้ำปลาผงชูรสบ่ครับบ่ได้เติมน้ำอิหยังใส่แม่นบ่
เติมน้ำลงแค่น้อยเพื่อให้มันเขย่าได้ง่ายนะครับเติมน้ำลงไปจัก
คนบ่เข้าใจเพิ่นอาจสิถามมานะ
เติมน้ำลงไปจักน้อยขยะให้มันเขย่าได้ง่ายขึ้นเพื่อให้เขย่าให้ชูรสน้ำปลาละลายดีนะแต่มีแต่ไข่ซื่อๆชูรสอาจจะละลายซ่า ก็เติมน้ำลงไปประมาณจัก บ่ถึงเครื่องแก้วนะพี่น้องเนาะเติมน้ำลงไปประมาณจัก นับเป็นซ้อนแกงประมาณจัก 3-4 ซ้อนแกงนี่ก็ได้เพราะให้เขย่ามันเข้ากันนะครับ นะครับวิธีขยายเสื้อนะครับ
แล้วมักจากถังใหญ่สิเอามาใส่ขวดน้อยๆขยายออกเฮ็ดขวดน้อยๆเฮ็ดจังไดครับบางคน
เอามันเป็นแล้วก็จังคอยเทใส่ขวดหน่อยเนาะ
อ๋อเทใส่ขวดน้อยบ่
มันเป็นแล้วก็เราจังคอยเทแบ่งใส่ขวดหน่อย
อ๋อต้องให้เป็นก่อนแม่นบ่ อ๋อ
มันจังคอยเทใส่ขวด
ในกรณีบ่ทันได้เป็นเนี่ยครับไปเปิดขวดมันสิมีปัญหาหยังบ่ครับ
มันจะไปเปิดให้ยัง
เอาเกิดแฟนคลับไปหลงเปิดสิกล้าย้านมันตายจังซี่บางคนเขาสงสัย
บ่เปิดบ่เป็นหยังเปิดแล้วก็ปิดไว้คือเก่าบ่เป็นหยังมันแต่อย่าไปเปิดปลาไว้
บ่เป็นหยังแม่นบ่
ที่จริงเปิดปลาไว้ก็บ่เป็นหยังดอกแต่เป็นหยังแค่อยากให้ปิดที่เพราะว่าป้องกันอันอื่นลงถือกินไข่ถือกินหยังบ่แม่นแต่แบคทีเรียอยากเนาะจักหน่อยขี้เกียจ จิ้งจกอิหยังก็แล้วแต่ ที่มันมัก กินของข้าวๆเดี๋ยวมันก็จะลงไปเนาะจากแมงวันแมงหยัง นะครับเขาจะได้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงเขาก็จะได้แมงวันเนาะพี่น้องเนาะ
หอม
นะครับอ้าว สงสัยมื้อนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะการขยายแบคทีเรียสังเคราะห์แสงมื้อนี้มาหัด ให้ มือใหม่ลองขยายลองเบิ่งสิเป็นจังได
ถ้าติดตามผลพร้อมกันเด้อ
ถ้าติดตามผลพร้อมกันพี่น้องกันบ่แดง ว่าซั่นก็บ่ต้องโทษชาวทุ่งเด้อเพราะว่าสอนมาเบิดแล้วนี่โทษผู้บ่เป็น <laughs> นะครับคันมันแดงก็ยกความดีให้ชาวทุ่งโอ้สอนดีเว้ยเข้าใจ
นี่
แดง <laughs>
สอนผู้อื่นมาหลายแล้วครับมื้อนี้เลยมาสอนลูกเจ้าของเบิ่ง
มื้อนี้มาสอนลูกผู้อื่นเป็นบ่ล่ะลูกยังบ่ทันเป็นอยู่
ครับผม
อยู่กับสังเคราะห์แสงมา10 ปี4 ชาติยังบ่เฮ็ดบ่เป็นพอนะ บอกว่าขยายฐานเนี่ยไปยังพอบ่ว่างว่าซั่นบ่เป็นว่าซั่น
บ่เป็นครับบ่เป็น
เอา มื้อนี้ก็ได้มาบอกกันเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทอด วิชามาร
วิชามัน
ถ่ายทอดให้ทายาทอสูร <laughs> นะครับอ่ะคือสิจบแล้วเนาะจะได้ไปส่งของเคอรี่บัดนี้พี่น้อง
ถ้าใหญ่
แฟนๆอุดหนุน ไอ้สังเคราะห์แสงนี่มาเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้เบ็ดหัวเสื้อแดงงามว่าซั่นครับเขาก็เลย จัดให้เนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับแฟนคลับส่งมาอยู่ในนี้มี10
นี่ครับเป็ดของเรา
ขวดเนาะ ครับจังสี่10 ขวดเพิ่นจะเอาไปขยายเพิ่นว่า นะครับเพิ่นจะเอาไปขยายแล้วก็ใส่หัวใส่สวนเพิ่นว่าซั่น คักแล้วว่าซั่นนะครับ อ่ะคือสิจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็ติดตามกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากเกษตรกรมือใหม่
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดช่อง YouTube เจ้าของอยู่ซั่นยังหา เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ ยังหา
ฝากติดตามด้วยนะครับแท่นทีวีนะครับผมเดี๋ยวถิ่มลิงก์ไปใต้
เนื้อ แท่นทีวีว่าซั่นชื่อช่องเพิ่นจ้าแม่นยังมุนเอเล่พี่น้อง
รีวิวครับรีวิว
<laughs> สัพเพเฮระ
รีวิว
ส่วนมากจะเป็น รีวิวของที่สั่งซื้อมา
จากอินเทอร์เน็ตนะครับ
จากอินเทอร์เน็ตว่าซั่นเพิ่นนี่เพิ่นมักซื้อเด้เนี่ย
ใส่
ซื้อดะยังผ่านตา <laughs> อ่ะตอนนี้แล้วพี่น้องฝากไปส่งของครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ